สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมขวัญน้ำมันพรายครับและเรื่องราวประสบการณ์สยองขวัญที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับญาติของผมเอง เขาเล่าให้ฟังว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งครับเขาต้องเดินทางไปจังหวัดมหาสารคามอย่างเร่งด่วน เพราะได้รับข่าวว่าเพื่อนรักของเขาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตลงครับ เขาก็เร่งรีบไปถึงจังหวัดมหาสารคามเนี่ยแหละครับประมาณสัก6 โมงเย็นอย่างที่บอกครับว่าด้วยความที่รีบไปแล้วก็ไม่ได้ตระเตรียมอะไรสักอย่างโรงแรมก็ไม่ได้จองไว้ที่พักก็ไม่ได้จองไว้ก็ไปตระเวนหาที่พักครับ ได้ที่พักที่หนึ่งเป็นรีสอร์ทลักษณะของห้องรีสอร์ทนี้ครับถูกแบ่งเป็นหลังเป็นหลังเป็นหลังเขาก็เช็คอินเข้าไป เปิดประตูห้องเข้าไปก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วครับโยนกระเป๋าเป้ไว้แล้วก็ล็อกห้องแล้วก็ไปช่วยงานศพเสร็จจากงานศพเนี่ยนะครับของเพื่อนรักเขาเนี่ยประมาณสัก 3-4 ทุ่มตัวเขาก็กลับมาที่พักด้วยความที่เหนื่อยล้าและอ่อนเพลียเขาก็เข้าไปอาบน้ำครับแล้วก็ล้มตัวลงนอนจังหวะที่เขาล้มตัวลงนอนไปเนี่ยเขาก็หลับไปก็ฝันครับเขาเล่าให้ฟังว่าระหว่างที่เขาฝันเนี่ยเขารู้สึกเหมือนมีคนเนี่ยนะครับในฝันเนี่ยนะครับมีคนเปิดประตูเข้ามาในห้องเขา เขาเห็นมีคนเดินเข้ามา แต่ที่แปลกก็คือคนที่เดินเข้ามาเนี่ย สวมชุดไทยทั้งชุดมีสบาย แต่แปลกกว่านั้นครับ คนที่เดินเข้ามาเนี่ยค่อยๆร่ายรำเป็นร่างผู้หญิงร่ายรำรำเข้ามาในห้องอย่างอ่อนช้อยสวยงามรำเข้ามาเขาก็มองจ้องอยู่ตัวเขาก็กระดิกไม่ได้ได้แต่ลืมตามองผู้หญิงนั้นก็รำมาเรื่อยๆครับรำเข้ามาอยู่ใกล้เตียงเขาจนมายืนอยู่ข้างๆเขา แล้วก็ยังร่ายรำอย่างนั้น จนผู้หญิงคนนั้นรู้สึกได้ว่าญาติของผมเนี่ยเห็นเขา เขาก็เลยหยุด แล้วก็มาจ้องมองที่ญาติผม แล้วก็พูดคำว่า มึงออกไปจากห้องกู เท่านั้นแหละครับญาติผมก็ตื่นปุ๊บสะดุ้งตื่นมาเอ้า กูฝันไปเลยเนี่ย เมื่อกี้กูฝันใช่ไหมพยายามมองรอบห้องก็ไม่มีใครมองนาฬิกา ตี 3 กว่าแล้ว เฮ้ยฝันอะไรวะฝันน่ากลัวจังเลยพูดกับตัวเองก็เลยเอาไงไม่เอาไม่เป็นไรข่มตานอนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าอีกก็พยายามจะเอนตัวลงนอนระหว่างที่จะเอนตัวลงนอนมีเสียงเคาะ เสียงดังมาจาก หน้าต่าง ปลายเตียงเขาก็มองดูปรากฏว่าเขาเห็นเงาคนครับมายืนอยู่ตรงหน้าต่างตรงผ้าม่าน เขาก็ลุกพรวดเปิดไฟก็วิ่งออกไปเปิดผ้าม่านเปิดกระจกดูมองออกไปข้างนอกครับสิ่งที่เขาเห็นก็คือ ต้นไทรใหญ่มากและมีหนำซ้ำต้นไทรต้นนั้นถูกแขวนไปด้วยชุดไทยไม่ต่ำกว่า100 ชุด แล้วด้านล่างครับมีศาลตั้งอยู่เขียนว่า เจ้าแม่ไทรทอง และนั่นทำให้เขารู้ว่าที่เขาเจอในฝัน ไม่ใช่คนครับ